สวัสดีค่ะชาว channel ของยมเกมสกุลามิต้าค่ะนี่เราจะมาทำ เงือกน้อยอาริยานั่นเองไปเริ่มกันเลย เพราะเราวันเนี้ย เราชอบฟังซินเดอเรลล่ามากนิทานซินเดอเรลล่านะ แต่แต่พี่เราไม่ชอบไงเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเงือกน้อยอาริยาแทนเงือกน้อยอาริยาวันนี้เราดูนะ ดูสนุกมากเหมือน อ่าเงือกน้อยอาริยาเป็นอย่างนี้ แต่เสื้ออาจจะไม่มี แบบ แบบเป็น เงือกอะ เงือกของ ของอะไรนะ ขน เงือกเงือกขน <laughs> เงือกขนอะไรนะ อะไรก็ไม่รู้ว่าเอิม อ๋อเงือกขนนางเงือกเออจำโอ้นานนานเงือกยังจำไม่ได้เลยเออก็คิดอยู่ว่าเงือกหรือนางเงือกเนี่ย แต่เราไม่ได้คิดว่านางเงือกนะราชาปูไซดอนยังไม่มาเลย เออแป๊บนะเราไปทำราชาปูไซดอนก่อน นี่คนได้ราชาปูไซดอนมาแล้วนี่ราชาปูไซดอน อันนี้พ่อของเงือกน้อยอาริยา เออแต่มันไม่มีอันนั้นขอ ขออันนั้นเออมันมี มันมี แป๊บ อะไรอ่ะ โอ้ สวย ว่าอันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่มันไม่เคยกินนมด้วย อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อเราเลยไม่เห็นหลังแก โอ้ my god มันต้องถืออันนั้นเนี่ย ไม่ใช่เหรอ คือมันเคยมีนะขออันนี้ก่อน อู้โฆษณาเรา เราอันนี้ก่อนอู้อู้อู้แป๊บแป๊บแป๊บคนเยอะอันนี้ไงเราตามหา เออท่านตามหาก่อนคนจะดีนี่ไง นี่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  ทำได้ไงเนี่ย ไปนั้น อู้ งั้นไปนั้นกันขึ้นรถลูด พออุ้มละกัน ขี้เกียจก็เลยต้องอุ้มลูดอุ้มลูด นั้นไปกันนั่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 นไปกันเลยคือราชาโพไซดอนชอบมาเลย นี่เราต้องลือเลยและมีวานุย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยรู้ทำไมไม่จำมา เออมันไม่เหลือเออขอขึ้นบทก่อนได้ไหมอ่ะ โอ้โหวันนี้ โอ้จะใกล้หัวถึงแล้ว อ่า มาแล้วนี่ ต้องไกลเท่านี้นะเงือกน้อยอาริยาอยู่เท่านี้ จึ๊บ จะให้ลูกอยู่คนเดียวไม่ได้ โอเค เออแล้วเงียบทำไมถาม อืม ต้นอยู่ใกล้ต้นไหนต่อ คือมันขึ้นนิดนึงนะ นี่ ใจจิ๊บจิ๊บกันเลยคะ อ้า ราชาภูไซดอน อ๋อลืมไป อืม พ่อของเงือกน้อยอาริยาเล่นอยู่ โอ้เร็วขึ้นเร็วๆมันขึ้นนะ คือ อันนี้นานมากกว่าจะถึงถึงแล้วจ้า เอิม ทำไมฉันตัวเล็กลง เพราะลูกไม่ได้ทำอะไรไง เอะ เอิม อันนั้นอะไรอ่ะ อืมเราอยู่แล้วตรงนี้ คืออะไรอ่ะ อ่ะ เอาแล้วลูกอยู่ข้างบนเหรอ เนี่ยเชื่อเลยอ่ะ อาราชาปูไซดอนทำไมไม่หาเก้าอี้อยู่นะคน อันนี้มันไม่ใช่เก้าอี้ ไม่ใช่เก้าอี้ของราชาปูไซดอน ว้าย โอ้ my god แกหายไปซะ อ่าน ที่หน้าของราชาปูไซดอน อ๋อต้องเป็นสีขาวนะโอ้สีขาวมันเดิมนี่นะ งั้นเอาสีนี้กัน สีฟ้ากันสีฟ้านี่ ราชา ราชาเป็นไรอ่ะ อุ๊ยนั่นไม่ได้ต่างหากโอ้ อะ แกจะขึ้นอย่างไร นั้นปะราชาปูไซดอนไม่ต้องอยู่ใต้น้ำแหละ <laughs> คือมันมีนิทานนะ ราชาปูไซดอน กับ เจ้าชายเอฟวูด สมมติว่าราชาบูไซดอนหรืออยู่ตรงนี้ ระหว่างตรงนี้ ราชาไม่ ทำไมคะพ่อหนูอยากลงไปดู บนบทบ้านว่ามีอะไร ไอ้ ให้หนูดูว่า ไม่ได้นะลูกลูกจะไปคนเดียวไม่ได้ลูกต้องอยู่กับพ่อ ราชาปูไซดอนชี้วุสาหน้า และลูกจำไว้นะ ห้ามพี่เวก มีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง พี่สาวของ พ่อเอง เขาชื่อว่าเวกาเวกาอยู่โลกใต้น้ำเหมือนเรา และเวกาต้องจัดการเราให้ได้เท่านั้น เวกาถึงจะยอมเดอกาพ่อชายดุ จิ้น ห้ามพ่อเราคนนี้พูด พ่อเราคนจะอ๋อพ่อไม่ยืนนะอ๋อ เอออยากเป็นเหมือนเขา เออ โอเค นาจิต ทำไมพ่อแม่อยู่ลงไปนะ วันเดียวนะพ่อไม่ได้ลูก อาลียา มันอันตราย ถ้าผู้คนไม่อยากให้ฉันนะเห็น ก็ไม่ต้องให้ฉันเห็นหรอก สมมติว่ามี ดอลฟินอยู่ข้างๆนะดอลฟินเพื่อของอาริยาเป็นวาฬ วาฬตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอเป็นโลมาโอเค อาริยามันอันตราย โอ้มีอันนั้นด้วยงั้นเราไปกันเถอะ อาริยามันอันตรายนะ ดอลฟินก็เลย ตามไปกับอาริยา นั่นไงเราใกล้ถึงฝั่งแล้วนะดอลฟิน ใช่อาริยา โอ้โหอาริยา จะไปอย่างนั้นคนเดียวเลยเหรออาริยา อาริยาอย่าโอ้แบบนี้แหละ อาริยาอยากดูโลกใต้น้ำแบบพอดีพอดี อาริยาก็เลยลงมา ราชาปูไซดอนได้อยู่คนเดียว ราชาปูไซดอนอยู่ตรงนี้มืดมากเลยอ่ะ โอเค ราชาปูไซดอนจะกลับบ้านแล้ว อันนี้คือบ้านข้ามอันนี้คือบ้านของป้าข้างบ้าน ราชาปูไซดอนไม่อยากให้ลูก เอาซา นี่หนูอย่าลืมด้วยดูบ้านอ่ะไม่ได้ลูกมันจะเกิดอุบัติเหตุ อาลียาไม่เชื่อพ่อ อาลียาก็เลยลองไป เอคนเดียว อาลียาให้อยากรู้เฉยเนาะ โอเค เราจะจบคลิปแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไม่ว่าคลิปช้อนใช่ไหม Namcha Ai Channel ค่ะสำหรับก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายนะทุกคนไปถึงคลิปหน้าบายเราอาจจะ หยุดอันนี้ก็ได้นะคน งั้นไปกันตา อาลียาไม่เชื่อพ่อ อาลียาก็เลย อยากให้พ่อวิ่งก็เลยอาลียาก็เลยอันนี้วิ่งโอ้เร็วขึ้นนะ อาลียาก็เลยปล่อยพ่อ อาลียา <laughs>